จ๋า
ฝากผลงานอีกสักครั้งหนึ่งในแต่ละที่แต่ละครั้งเพื่อจะได้มีคนติดตามครับผม
อะไรนะแม่
ตอนนี้
เห็นแต่ตูดแดนเซอร์ไม่เห็นไรอันเลย
อ๋อครับผม ทีหลังทีหลังเราก็ต้องหลบมาสักนิดนึง
ทำไมแม่ไม่เอาไม่สู้เขาล่ะ
อ๋อไม่มีที่ จะเอาอะไรสู้เดี๋ยว
ฮะ เอาตูดสู้เขา
นับวันยิ่งจะไร้
ชนกันไปเลย
นี่ ประชันก้น
ประชันกันไปเลย
ไม่ใช่ทำยุทธหัตถีพระคุณ
โอ้ย
ปะโถจะให้เอาก้นชนกันซะแล้ว
ฝากผลงานฝากผลงาน
ฝากผลงานครับ
ฝากผลงานก่อนเลยกันนะฮะ
ครับ
พรุ่งนี้ตอนแรกเริ่มแล้วนะครับละครเพลงลำคำเขื่อนแก้วนะฮะ
ครับ
พรุ่งนี้ทางช่อง Workpoint สิบเอ็ดโมงฝากไปด้วยนะครับตอนแรก
ครับน้องเล่นเป็น
นะ เป็นน้องวันเสาร์ครับเป็นลูกชายคนเล็กของบ้านครับ
อะไรนะเดี๋ยวนะอันนี้น้องวันเสาร์นี่พี่อะไรครับ
พี่วันนา เป็นเป็นดารารับเชิญครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้
ฮะ
น้องวันเสาร์อันนี้พี่วรรณา
พี่วรรณาเป็นดารารับเชิญเล่นเป็นคนใบ้ในในเรื่อง
คน เขาเขาแสดงว่าชีวิตนี้เขาไม่ต้องพูดอะไรในในฉาก
ใช่ไม่ไม่มีบทเลยมีแต่ภาพ
อันนี้พี่เอ่อเอ่อวันเสาร์
ครับน้องวันเสาร์ครับ
อันนี้วันนา
วันนา
อันนี้ที่นั่งอยู่นี้วันไหนๆก็รักไรอันทุกคนเลย
โอ้ย หวานไปถึงขั้วหัวใจ
โอ้จะเป็นเบาหวานก็งานนี้ละ
ก็ฝากไว้ด้วยครับพรุ่งนี้นะฮะ
อ่ะติดตามผลงานนะครับ
ครับผมเพลงลำคำเขื่อนแก้ว สิบเอ็ดโมง
ครับ
ครับผม
ทางช่อง
เล่น
Workpoint
Workpoint ครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วย อะไรนะแม่มีทีวี ขอพี่ใหญ่เลยพี่ใหญ่รวยได้พันหนึ่งเมื่อกี้
เหมือนขูดเลือดกับปูอ่ะ พรุ่งนี้ไปนครปฐมไปเจอกันนะพรุ่งนี้ครับประชาสัมพันธ์ให้ทราบตรงนี้สำหรับพี่น้องที่
ขอบคุณครับ
พอจะมีเวลาหรือว่าต้องการจะให้กำลังใจเด็กหนุ่มคนนี้ครับพรุ่งนี้ที่วัดเพลินเพชรนครปฐมอำเภอสามพรานนครปฐมนะครับไปให้กำลังใจไรอันกาบบัณฑิตได้
พี่ใหญ่ไปไหมฮะ
ไปสิครับ
นั่นไง
อ่ะ
เราไม่แคล้วกันอยู่แล้ว
ครับผม อะไรนะ
อำนาจความคิดถึงได้ฮะแต่ขอขอร้องเพลงที่เจ้าภาพขอมาก่อน
อ่า อาจารย์
นะฮะกับเพลงวอนดีเจครับ
ครับ
สวัสดีครับ พี่ดีเจใจดี ผมมีเรื่อง ขอความช่วยเหลือจากพี่ครับ แฟนผมหายจากบ้าน ไปตั้งหลายเดือนแล้ว ผมออกตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ พี่ช่วยผมด้วยนะครับ ช่วยประกาศตามหาเขา ให้ผมที วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำคำนี้ ประกาศให้ที ทุกนาทีผมนี้เจียนมา ไม่รู้ทำไม เธอจึงหนีไปไม่ลา ทิ้งให้ผมห่วงหา รอเธอกลับมาน้ำตาร่วงริน วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำอ้อนวอนฝากเป็นบทกลอนให้เธอย้อนคืนบ้านคืนถิ่น ช่วยอ่านทุกวัน ไม่นานเธอคงได้ยิน ฝากกลอนผ่านคลื่นบอยบินไปถึงยุพินว่ามีคนรอ พี่เฝ้ารอ รอน้องกลับ หลับไม่ลง เจ้าไปลง อยู่ที่ไหน กับใครหนอ ทิ้งให้พี่ ปวดร้าว เฝ้าแต่รอ เจ็บและท้อ ก็จะขอ รอเจ้าคืน กลอนรักฝากไป จากใจผู้ชายคนเศร้า เฝ้ารอคำเช้า ส่งข่าวคราวว่าเจ้ายังอยู่ เป็นตายร้ายดี หรือมีคนเลี้ยงอุ้มชู ตอบพี่หน่อยให้รู้ ฝากข่าวชมตรู ไว้ที่ดี เจ กลอนรักฝากไป จากใจผู้ชายคนเศร้า เฝ้ารอคำเช้า ส่งข่าวคราวว่าเจ้ายังอยู่ เป็นตายร้ายดี หรือมีคนเลี้ยงอุ้มชู ตอบพี่หน่อยให้รู้ ฝากข่าวชมตรู ไว้ที่ ดี เจ
ปรบมือดังๆครับ
ขอบพระคุณฮะกับวอนดีเจครับเจ้าภาพเขาขอมา